อุ่นลง
อ่ะครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งหางัวงามๆนะครับพี่น้องไปเลี้ยงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ นะครับ มีงัวหนึ่งตัวนะครับที่อ่านะครับ คุณยายเพิ่นอยากเปิดราคาให้พี่น้องได้หามีผู้อยาก ได้งัวอเมริกันบรามันนะครับผมเลือดสูงนะครับถือว่า ผมเห็นตัวจริงอยู่ตอนนี้นี่งามครับพี่น้องนะครับผู้ใดที่
สวยค่ะ
เลี้ยงลูกผสมนะครับอาจจะเห็น ลักษณะโครงสร้างแล้วนะครับ เห็นในภาพนี้ตอนนี้ก็คือ โครงสร้างนะครับผมถือว่าเป็นงัวที่มีโครงสร้างใหญ่นะครับแม่ที่แรกนี่นะครับ
แม่สาว
แม่สาวตัวนี้นะครับ
ท้องสาว
งามครับพี่น้อง ถือว่าเป็นงัวสาวนะครับเพิ่งผสมแล้วก็ตัวท้องเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับเดี๋ยวสิพาเบิ่งเรื่องเล่าวต่างๆนะครับในคลิปนี้นะครับมีหนึ่งตัวนะครับพี่น้องสำหรับผู้กำลังหาของดีของงามไปเลี้ยง นะครับพันธุกรรมดีๆนะครับซึ่งเป็นงัว เอฟ สอง มีใบเพชรดีกรีให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปหูจักกับเจ้าของคอกเพิ่นนะครับผมสวัสดีครับคุณแม่ครับผม
สวัสดีค่ะ
อ่าแนะนำตัวจังไหนครับคุณแม่
ค่ะแม่เถงค่ะ
อ่าแม่เทงนะครับอยู่บ้านใดก็แม่
บ้านโปโลค่ะโปโลหนองบัวทอง
อ่าบ้านโปโลตำบล
ไปหมู่แปดตำบลดอนโองค่ะโพธิ์ชัยค่ะ
อ่าบ้านบ้านโปโลหมู่แปดตำบลดอนโองอ่าอำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมขอกคุณแม่มีงัวเลี้ยงอยู่ตัวเดียวงามๆนี่บ่แม่
ค่ะ ค่ะงามงามจ้ะ
โอ้ครับพี่น้องนางงามครับ
หูคักค่ะนี่
<laughs> เอานางงามเพิ่นนะครับ
มีทองแล้วจ้ะนี่สีสวย
โอ้ยเบิ่งไทยนะครับ
หูคือหยังนี่ดิจ้ะนี่
เอานะครับงัวสาวผมเบิ่งใบเพชรนะพ่อนะครับเอามาเบิ่งใบเพชรจังหน่อยครับพี่น้องนะครับเป็นงัว
จ้ะ
เอฟ สอง นะครับพี่น้องอันนี้คือเดี๋ยวผมให้เบิ่งใบเพชรจังหน่อยเนาะนะครับเพื่อความชัดเจนนะครับ อ่ามาย่ามมือแรงก็เดี๋ยวลงลงตัวจังหน่อยพี่น้อง อ่าเป็นงัว เอฟ สอง
นิ่งเลย
นะครับเป็นงัว เอฟ สอง เป็นลูกของ เอส เค ห้าสองหกเด้อครับพี่น้องนะครับเป็นลูกสาวของ เอส เค ห้าสองหก นะครับ เอฟ สอง สายแม่สายลางก็คือ อ่ามิด วี ศูนย์หก นะครับผม อืม เอฟ หนึ่ง แตงโมนะครับ นะครับแต่ว่าพอนี่เป็นสาย เอส เค ครับเป็นพอสาย เอส เค นะครับซึ่งงัวพอพันธุ์สาย เอส เค นี่ถือว่าเป็นอีกสายหนึ่งนะครับที่ได้รับการยอมรับในวงการบ้านเฮานะครับแม่นี่สูงใหญ่นะครับพี่น้องนะครับสูงใหญ่ร้อยห้าสิบบวกนะครับผมการันตี ร้อยห้าสิบบวกเป็นลูกผสมบรามันนะครับเป็นลูกผสมบรามันนะครับ ซึ่ง เนื้อหนังกระดูกแข้งขานะครับล่ำยาวครับพี่น้องล่ำยาวสูงใหญ่เลยนะครับสำหรับผู้ กำลังหางัวไปเลี้ยงนะครับ
เห็นและติดใจเลยล่ะจ้ะ
ติดใจแน่นอนนะครับผมมาเห็นที่แรกผมกับเอ้าที่แรกผมก็ว่ามันเลือดร้อยนะครับผมมาหอดคอกเพิ่นเพิ่นว่าโอ้มีงัวงามๆอยากโชว์บ่าวว่าที่มาหาแน่นะครับก็เลยมาเยี่ยมมาชมมาคุณแม่เพิ่นนะครับตอนนี้เพิ่นผสมแล้วเด้อครับพี่น้องนะครับผสมแล้วนะครับกับพอได้ก็แม่
จ้ะ นั่นล่ะพ่อน่ะ
โอ้นี่นะครับอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้านะครับนี่ครับของคุณแม่เพิ่นมิสเตอร์อเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้านะครับของกามปูฟาร์มเป็นงัวนอกนำเข้านะครับสายสโมกกิ้งกันนะครับสายสโมกกิ้งกัน เป็นลูกไส้สโมกกิ้งกันนะครับผสมวันที่แปดมิถุนายนหกสี่เด้อพี่น้อง นะครับเพิ่นผสมแปดมิถุนายนหกสี่หมอโจเป็นคนมาผสมนะครับเบอร์โทรหมอมีเรียบร้อยนะครับ อ่าอันตราซาวด์แล้วนะแม่เนาะ
จ้าตาเช้าแล้วจ้ะ
อันตราซาวด์แล้วนะครับเพิ่นว่าสี่เดือนแล้วนะแม่เนาะ
จ้ะ
เอานะครับใบหลอดครบนะพี่น้องหมอโจมาแต่เศร้าให้แต่มือใดแม่ได้จักอาทิตย์แล้วมาเศร้าให้
มาเช้าได้บางสามสี่มื้อจ้ะจ้ะ
สามสี่มือนะครับผมสามมือสี่มือนะครับอ่าใครไม่แน่ใจก็โทรมาถามหมอโจเพิ่นก็ได้เด้อครับเพิ่นเศร้าให้แล้วเพิ่นอาจจะรับประกันให้ได้เพื่อความชัดเจนนะครับซึ่งอ่าสาย อ่า เอฟ สอง จังสี่หนาเอาไปต่อยอดนะครับซึ่งโครงสร้างดีอีหลีนะครับตัวจริงตอนนี้ ผมทายอยู่ในโฮมไม้ครับพี่น้องนะครับคอกเพิ่นอยู่ในโฮมไม้นะครับเพิ่นเอาเป็นคอกพัก บ่ได้จูงออกไปนะครับออกข้างนอกงัวอยู่ผู้เดียวเพิ่นว่าดึงบ่ค่อยอยู่นะครับเฒ่าแม่เพิ่นดึงบ่ค่อยอยู่ผมเลยว่าเออบ่ต้องดึงออกไปนะครับเอาไปแล้วดึงบ่อยู่นะครับแห้งหลายเพราะว่างัวใส่ขุมก็ คือว่านะครับเพิ่นเลี้ยงเพิ่นก็บ่ได้ฝึกบ่ได้จูง
อ่า
ผู้ใดมีเวลาก็มาเอาไปเลี้ยงไปต่อยอดนำคุณแม่เพิ่น นะครับอ่าร้อยหก อ่าร้อย ห้าสิบขึ้นนะครับส่วนสูง อ้าวเบิ้งแบรนด์นะครับให้ย่าไปเบิ้งจังน้อยนะครับ
เห็นแล้วยางโอ้นางงามนะ
งามครับ <laughs> เบิ้งครับพี่น้องเนื้อหนังกระดูกแข้งขาเบิ้งเหลี่ยมโตนะครับเบิ้งเหลี่ยมโตเพิ่นดี
จ้ะ
เอาให้เบิ้งเก่าให้เบิ้งจังน้อย งามงามงามพี่น้อง
งามเด้อพี่น้องให้มันนี่กันได้เด้อจ้ามาบ้านเลย
สำหรับผู้ มักนำคุณแม่เพิ่นก็ สิถามราคาให้ละครับพี่น้องหามักนำเพิ่นอยากได้ไปเลี้ยงผมว่ามาเบิ่งฮอดคอกจะดีที่สุดนะครับผมเพราะว่างัวตัวนี้เสน่ห์ของเพิ่นนี่ถือว่าน้ำบ้านเฮาหายากครับพี่น้องน้ำบ้านเฮา หายากครับนะครับโครงสร้างกระดูกเนื้อหนังดีๆจังซี่นะครับ
อยู่ตัวพุ่น
หาเบิ่งยากนะครับสูงใหญ่นะครับหูสั่น
ขอบคุณ
เป็นลูกผสมบรามันโดยแท้เลยนะครับเลือดสูงโดยแท้นะครับเอาบัดที่นี่พี่น้องเฮาอยากหูราคาเปิดไว้หลายปานใดก่อนแม่
เป็นบามันนะจ้ะ เปิดไว้สองหมื่นสองค่ะ
อ่าสองแสนสอง
อ่าสองแสนสอง
อ่าสองแสนสองหมื่น
จ้ะ
นะครับ
อยากได้มาต่อรองหน้าคอกด้วยจ้ะ
อ่าอยากได้ก็มาต่อรองเอาอยู่หน้าคอกเนาะ
ค่ะ
นะครับสองแสนกับอีกสองหมื่นนะครับงัว เอฟ สอง นะครับลูกสาวของ อ่า เอช เค ห้าสองหกนะครับอ่ามีใบเพชรดีกรีให้เรียบร้อยนะครับผม
ต่อรองได้จ้ะ จ้ะ
อ่าใบเพชรเส้นหางหลังให้เรียบร้อยนะครับเอาเคลื่อนย้ายได้นะครับ อ่าเคลื่อนย้ายเราก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าอย่างไรครับย้ายเจ้าของได้นะครับผมอ่าเส้นข้างหลังสลักหลังไว้ให้เรียบร้อยแล้วผสมกับพอมิสเตอร์อเมริกา เจ็ดเจ็ดเก้านะครับ เอช เค เจ็ดเจ็ดเก้า นะครับของกามปูผู้ใดติดตามคลิปของผมเมื่อหมู่ว่านนะครับไปเห็นอัปเดตมาแล้วเจ็ดเจ็ดเก้าตัวใหญ่ดีครับพี่น้องพันธุกรรมนอกนะครับอ่า เอช เค เจ็ดเจ็ดเก้าเป็นลูกของสโมกกิ้งกัน แปดหก นะครับสโมกกิ้งกัน แปดหกสองสองเจ็ดหกนะครับนี่ครับ สายแม่เพิ่นกับสายมิตรอเมริกานะครับใบเพชรนะครับถือว่าสุดยอดครับที่เด็ดนะครับสองแสนสองหมื่นครับพี่น้อง
จ้า
ราคาห้องมาต่อน้ำ
ต่อรองได้แล้วจ้าหนาคอก
มาต่อรองได้นะครับหนาคอกเพิ่นงามงามงามนะครับสุดยอดนะครับงัวงามทางบ้านโปโลนะครับพี่น้องตำบลดอนโองอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับของคุณแม่ยังก็แม่
คุณแม่เถิงค่ะ
อ่าคุณคุณแม่เทงเนาะ
ค่ะ
อ่าคุณแม่เทงนะพี่น้องมาเยี่ยมเบิ้งขึ้นนะครับอยู่ขอกเพิ่นนะครับอ่าผู้เซียนงัวงามผู้หาพันธุกรรมดีๆนะครับมาเยี่ยมมาชมเบิ้งเบิ้งครับพี่น้องไทยไทยกับเบื่อแต่ผมงัวงามปานนี้นะครับเบิ้งแดงเม็ดมะขามบ่มีแป้วครับพี่น้องเบิ้งหน้าเบิ้งช่วงหน้าอกเบิ้งครับบักพร้าวสุดยอดเลยครับเป็นงัวที่ลงตัวในเรื่องของสีตะหนอกครับอ่าลำตัวอาหารเพิ่นถึงนะครับล่าวนมขึ้นแล้วผมคิดว่าน่าจะติดชัวร์ๆนะครับเพราะว่าเพิ่นก็ว่าตรวจแล้วเออเพราะว่าจะได้กับประกันให้นะแม่เนาะ
ติดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยจ้ะ จ้า
ประกันท้องให้นะครับผมเอามาเอาไปเลี้ยงบาทที่นี่ติดต่อจังไหนบาทที่นี่เบอร์โทรเอาอีกรอบนึงได้แม่เบอร์โทรเอามาจากรอบได้บาทที่นี่
กันท้องเลย ค่ะ เบอร์โทรศูนย์แปดสองค่ะ
ศูนย์แปดสอง
สี่ไอหกสี่สามเก้าเก้าค่ะ
ศูนย์แปดสองหกสี่สามเก้าเก้า
แปดสองค่ะ
แปดสองนะครับอีกรอบนึงได้แม่
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หกสี่
หกสี่
สามเก้าเก้าค่ะ
สามเก้าเก้า
แปดสองค่ะ
แปดสองนะครับเอาเบอร์ถูกอยู่ด้วยแม่เนาะ
ค่ะค่ะ
นะครับเอาคุณแม่ซื้อไว้จังไดก่อนครับ
คุณแม่เถิงค่ะ
แม่เทงบ้านโปโลนะครับตำบลดอนโองอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องนะครับมาก่อนได้ก่อนนะครับงัวมีอยู่ตัวเดียวใครติดต่อมาก่อนมาเบิ่งตัวจริงเอาน้ำเพิ่นได้นะครับเบิ่งเหลี่ยมตัวพี่น้องคักแล้วนะครับหันหน้ามาในลูกเร็ว <laughs> เบิ่งนะครับแปลกกินกับสีตื้นๆเนี่ยแหละครับพี่น้องเบิ่งยืนงามครับสุดยอดแล้วนะครับเอาฝากพี่ฝากน้องมาเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จากลาไปสำนีนะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
ฝากติดตามด้วยเด้อครับพี่น้องนะครับง่วงงามๆนะครับมาเยี่ยมมาชมให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับผม